สวัสดีครับพบกับ หนุ่มแบงก์อยากทำอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเรามาพบกับ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เวอร์ชั่นสองนะครับ มีน้องๆเพื่อนๆสนใจกันมากนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับโปรเจกต์เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ทำเองนะครับเวอร์ชั่นสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อ power bank นะครับ
เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมค่ะ
มาดูหลักการทำงานของมันนะครับเมื่อมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์นะครับก็จะสแกนนะครับ
ผ่านค่ะ
เดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งนะครับ
ผ่านค่ะ
นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่มเสียงเข้ามานะ
เป็นไข้นะครับ เป็นไข้ ลองดูนะครับ เป็นไข้
เซน หนูมาเอาต้มมะระไปใส่ตู้เย็นหน่อย ไปกินตอนเช้า ได้ยินไหมนี่นี่อยู่ตรงนี้นะ
ไม่ผ่านค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของ เวอร์ชันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนไปเห็นชัดๆก็จะมีตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ใช้แทนตัวเก่านะครับ แล้วก็บอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดผมก็เปลี่ยนมาเป็นบอร์ด Arduino nano นะครับกับ shield ของมันนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว โมดูลเสียง Dfmp3 นะครับ ตัวเป็นโมดูลเสียงนะครับซึ่งจะก็จะข้างในมันก็จะ นี่นะฮะจะเป็น นี่ฮะ SD card ตัวนี้ เอาไว้อัดเสียงเข้าไปนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปในนี้นะครับ นี่ฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือลำโพงนะครับ เพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสวยงามยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยววิธีการทำยังไงพร้อมโค้ดเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับหลังจากที่เราได้ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการอัปโหลดโค้ดเข้าไปในตัว Arduino ของพวกเรานะครับ ในตัวโปรแกรมที่ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ จะชื่อโฟลเดอร์ COVID Project Ultrasonic นะครับ ผมจะทำการ zip ไฟล์ไว้นะครับ เราต้องแตกไฟล์ออกมาก่อน นี่คือ zip ไฟล์นะครับ แล้วก็ต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ มีน้องๆหลายคนสงสัยนะครับ เอ๊ะใช้ไฟล์ไหนนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ พออพอเข้ามาในไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะครับ เราเราจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักนะครับ ในการใช้อัปโหลดโปรแกรมนะครับ ลงท้ายด้วย .ino นะครับให้เราเปิดขึ้นมาเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะเป็นฟังก์ชันเป็นอะไรของมันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราเปิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตัว folder sound นะครับ folder sound เนี่ยเราจะต้องอัดไฟล์สี่ สี่ไฟล์นี้นะครับ เข้าไปใน SD card ที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อจะใช้ในการเล่นเสียงของของตัวตู้ตัวตัววัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ให้เราอัดไฟล์ไว้ใน SD card นะครับอพอเราเปิดเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นสังเกตบนหัวนะครับ ก็จะเป็นว่า COVID Project Ultrasonic นะครับ สิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือไฟล์มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาคือตัวนี้นะครับ ตัว library df robot เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ เราต้องลง library ตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ เพื่อใช้ในการเล่นเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับบรรทัดนี้อันนี้ก็ที่เราต่อตัวแปด pin แปดเก้านะครับสำหรับเล่นเสียงนะครับ แล้วก็ให้ตัว trigger กับ echo ตัวนี้นะครับ ใน pin สาม pin สี่เนี่ยก็ใช้กับตัว ultrasonic นะครับ ultrasonic เอ่อสิ่งที่เราจะลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ใช้ if มามาจับในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ถ้าถ้าอุณหภูมิน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ย มันก็จะจะผ่านนะครับ จะผ่าน มีเสียงบอกว่าผ่านนะครับ แล้วก็จอจะขึ้นคำว่าผ่านนะครับ แต่ถ้านะครับ if else if นะครับ ถ้าต่ำกว่าไอ้มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ย ก็จะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มีเสียงไม่ผ่านนะครับ ส่วนใครจะต่อไฟเป็น green ไฟ green ไฟ red นะครับ ผมก็ทำไว้นะครับทำไว้ใช้กับไฟถ้าผ่านสีเขียวนะครับ ไม่ผ่านสีแดงนะครับ ก็ต่อเพิ่มได้นะครับ ไปต่อเพิ่มได้นะครับ ก็ ที่ pin ไหนลองไปดูอ๋อนี่ pin หกกับ pin เจ็ดนะครับ เนาะเสร็จแล้วก็ทำการเลือก บอร์ดนะครับบอร์ดผมใช้เป็น nano เนาะเปลี่ยนตะกี้ เวอร์ชันแรกใช้เป็น Uno นะครับปีนี้ใช้ nano ก็เลือกเป็นบอร์ด nano นะครับพอร์ตอะไรก็เลือกไปนะครับ พอเลือกพอร์ตเสร็จปุ๊บกดอัปโหลดเลยครับ อัปโหลดเสร็จก็เป็นอันเสร็จใช้ได้เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเช่นเคยครับ จะแปะลิงก์ไว้ที่ทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ